มาแล้ว เครื่องเล่นเกมระบบ Android Powkiddy x28 หน้าจอทัชสกรีนมี Google Play Store ให้โหลด จะเล่นเกมออนไลน์อย่าง Call of Duty Mobile เกม ROV พาคิริโตะไปตีป้อม เบื่อเกมออนไลน์ก็ไปเล่นเกม PS2 อย่าง Resident Evil 4 Devil May Cry ภาค 3 PSP เทพเจ้าสงคราม God of War เกม PlayStation 1 Bloody Roar ภาค 2 มีให้เลือกเล่นถึง 11 เครื่องเกม ไม่ว่าจะเป็น PS2 PSP PS1 Nintendo 64 Nintendo DS สามารถต่อจอยไร้สายได้ 2 อัน ต่อทีวีเล่นเกมกับเพื่อนได้ กดตัว G Mapping จอยเกมออนไลน์ออฟไลน์ได้แบบอิสระ เชื่อมต่อ Wi-Fi และบลูทูธได้รองรับเมนูภาษาไทย จะเอามาเล่น TikTok Facebook YouTube Netflix ได้หมด การ์ดความจำ 256 กิก ลงเกมให้เล่นฟรีๆ 10,000 เกมกันไปเลย